เมื่อกล่าวถึงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลายคนคงนำมาประยุกต์ใช้กับการประหยัดอดออม และการประกอบอาชีพ จนลืมไปว่าเรื่องใกล้ตัวอย่างเวลาก็มีความสำคัญ เพราะหากเรารู้จักประยุกต์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกับเวลาทุกวินาทีอย่างพอดี เราก็จะสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข
ณ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง มีนิสิตจำนวนไม่น้อยเลยที่ต่างก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้ เพื่อตามหาความฝัน พวกเขาอาจมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน แต่วิธีไปสู่จุดมุ่งหมายนั้น พวกเขาจะมีวิธีที่เหมือนหรือต่างกันอย่างไร และในนิสิตจำนวนนั้น มีเขาทั้งสามคนนี้ที่เรากำลังจะเล่าเรื่องราวของเขาให้คุณได้ฟังกัน ต๋อง หนุ่มจอมขี้เกียจ ใช้ชีวิตกับการเรียนไปวันๆ ไม่มีความกระตือรือร้น เวลาส่วนใหญ่ของเขาอยู่กับการพักผ่อนและเที่ยวเล่น ไม่เว้นแม้กระทั่ง ต้อม หนุ่มผู้ใช้ชีวิตอย่างสร้างสรรค์ เขาใช้ชีวิตของการเป็นนิสิตได้อย่างพอดี แซม หนุ่มเคร่งขรึม เขาเอาจริงเอาจังกับชีวิต เขาใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับการเรียน เรียน และเรียน
อ่ะสวัสดีนิสิตทุกคนนะครับ วันนี้ เป็นคาบแรกนะครับในการเรียนวิชาการจัดการการดำเนินชีวิต ในรายวิชานี้เราจะเรียนถึงการจัดการดำเนินชีวิตว่าเราต้องใช้ชีวิตอย่างไรนะครับให้สมคุณค่า นะครับ มันจะมีอยู่หลายกระบวนการและหลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการตัวเองยังไงให้เรียนอย่างมีความสุขหรือเรียนให้ได้เกรดเอ นะครับ เพราะฉะนั้นในรายวิชานี้ นิสิตทุกคนต้องตั้งใจเรียน นะครับ อ่ะเมื่อนักเรียนเรียนรู้เรื่องแล้วนะครับวันนี้อาจารย์จะสั่งงานให้ทุกคนนะครับไปคิด งานในหัวข้อเรื่องเรียนอย่างไรให้เป็นสุขนะครับเพื่อให้นิสิตวางแผนในการเรียนต่อไปอ่าวันนี้ผมขอขอบคุณนิสิตที่ตั้งใจเรียนมากครับขอบคุณครับ
สัตว์ดูดูดู ยิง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  ลบลบ เฮ้ย ไปไปไปเกาะเกาะไปเลยขึ้นขึ้นมา สอง เข้ามาเลย
แกไปกินข้าวกัน
อ๋อจ๋ากินเลยเพราะว่าเราอ่านหนังสืออยู่อ่ะ
ไม่กินจริงอ่ะ
ไม่อ่ะ
แน่ใจนะ แต่เขาไปนะ
เย่เสร็จสักทีนึง
ไปต้อมไปวิ่งกันเถอะ
อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรอไปเปลี่ยนรองเท้าก่อนรอเราแป๊บนึงนะ
โอเคโอเค
หัวใจบอกว่าเธอน่ารักไม่มีใครเป็นได้อย่างเธอ รักได้เพียงแต่เธอเข้าใจไหม ในสายตามองแต่เธอแค่นั้นโอ้โห ในหัวใจมันก็คอยเฝ้าย้ำว่าไม่ยอมลอยไปกับใครพร้อมลอยไปกับเธอแค่คนเดียว
เฮ้ยนี่มันสี่ทุ่มแล้วนี่หว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นสายนอน
เวลาเดินผ่านไป ทุกคนยังใช้ชีวิตเช่นเดิม ต๋องยังคงเล่นเกม สนุกกับเพื่อน จนลืมหน้าที่ที่สำคัญ นั่นก็คือการเรียน แซมยังมัวหมกมุ่นกับการอ่านหนังสือ จนไม่ทันได้สังเกตว่าเพื่อนๆ กำลังออกห่างจากเขาไปเรื่อยๆ ส่วนต้อมยังคงใช้ชีวิตกับการแบ่งเวลาได้ดีเช่นเดิม เขามีทั้งสุขภาพดี จิตใจดี มีเพื่อน และตอนนี้ดูเหมือนว่าเขากำลังจะมีแฟน
โอ้ เบื่อชิบเป่งเลย นอนดีกว่า
แซม แต่งแต่งหนังสือกัน
ว่าไง
ติวให้เขาหน่อย
อ๋อแซมยังอ่านของตัวเองไม่รอดเลยอ่ะเรายังไม่รู้เรื่องเลยจ๋อง
จริงดี งั้นเขาไปอ่านก่อนนะ
โอเคโอเคยังไงไว้คุยกันอีกทีนะ
ได้
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยต้อง
เฮ้ยขอโทษนะเรามาช้าไปหน่อย
ไม่เป็นไร นั่งนั่งอ่านหนังสือกัน
ถึงข้อไหนแล้วอ่ะ
ข้อนี้อยู่เลยอ่ะ เข้าใจป่ะเราไม่เข้าใจอ่ะ
ข้อไหนล่ะ อ๋อ ข้อนี้เราต้องเอานี้ขึ้นก่อน ทำได้ไหม
อันนี้สิทธิ์เข้าสอบครับ
เฮ้ยบัตรที่สิบไปยัง
ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีการศึกษาที่ผ่านมา พวกเขาทั้งสามคนมีการใช้ชีวิตเช่นนี้มาโดยตลอด ต๋องไม่ขยันขึ้น แซมแบ่งเวลาไม่เป็นจนร่างกายเขาไม่แข็งแรง ส่วนต้อมเขามีทั้งเพื่อน มีทั้งแฟน และมีความสุข
โหเกรดเทอมนี้สุดยอดอ่ะ แจ๋วเลยอ่ะ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกรดออกแล้วว่ะ
ไหนดูดิ
เดี๋ยวเราเข้าก่อน
เดี๋ยวดิโหเด็ดชัดจังนะ
เฮ้ยเราได้สามจุดหกกว่า
โอ้ ดูบ้างเฮ้ยดูบ้างดูบ้าง
เดี๋ยวลุงเปิดดูเปิดดู
ไม่เหมือนกันเลยอ่ะสามกว่า
เอาเป็นไงเราพวกเราช่วยกันติวไง
ขอบคุณมากเลยติวให้เราด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วคุณล่ะ จะเลือกวิธีไหนกับชีวิตในมหาวิทยาลัยของคุณ คุณจะปล่อยเวลาให้ผ่านไปเรื่อยๆเหมือนต๋อง หรือจะใช้เวลากับหนังสือ ได้เกรดดีมาก แต่ไม่มีเพื่อนและเสียสุขภาพแบบแซม และอีกวิธีหนึ่ง คุณจะเลือกเป็นนิสิตธรรมดาธรรมดาที่พอดีกับการใช้ชีวิต ด้วยการรู้จักกับการจัดการชีวิตและเวลาของตนอย่างพอเพียง การจัดการเวลาให้พอเพียงและพอดีกับการดำเนินชีวิต ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องยาก เพียงคุณเริ่มตั้งแต่วันนี้ เพื่อชีวิตที่ดีและคุ้มค่าที่สุด
อ่ะนิสิต ผมวันนี้ผมจะให้งานคุณนะครับให้ไปคิด
สอนกันดิ
สอนอะไรวะ
เออเนี่ยโฟกัสอะพอมาถึงปุ๊บเราก็โฟกัสโฟกัสเห็นไหมเราจะเห็น
โอ้ย เสร็จละ
โอ้ท่า
เดี๋ยวยิมกับเน็ตวิ่งมาทางนี้ เอ้ยยิมกับเน็ตบอกยิมกับพี่ต้อมวิ่งมาทางนี้ เน็ตกับคิมวิ่งมา แล้วคิมกับคิมกับเน็ตก็คุยกันอะไรเงี้ยวิ่งมาอะไร อะไรเงี้ยสลิปหน่อยๆมึง ปะ